สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันมีปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง เนื่องด้วยตลาดการเงินในหลายประเทศ ปิดทำการในวันแรงงานสากล โดยเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,976 ดอลลาร์ถึง 1,987 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 101.450 ถึง 101.722 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 34.130 ถึง 34.230 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ท่ามกลางตลาดเฝ้าจับตาผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดที่จะมีการแถลงในวันที่ 3 พฤษภาคม ซึ่งหลายฝ่ายคาดหวังว่าเฟดจะมีการส่งสัญญาณที่จะยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ชัดเจนหลังเศรษฐกิจสหรัฐมีปัจจัยหลายมิติที่ส่งเสริมให้เกิดภาวะถดถอย หากมีการส่งสัญญาณดังกล่าวนะคะจะหนุนทองคำขณะที่ประเด็นความวิตกกังวลวิกฤตภาคสถาบันการเงินสหรัฐหลัง First Republic Bank FRB เสี่ยงต่อการล้มลงตามสถาบันการเงิน 3 แห่งก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ดี JP Morgan ได้ Take Over FRB พร้อมเข้าถือสินทรัพย์ของธนาคารที่มีอยู่รวมไปถึงเงินฝากในส่วนที่เกินระดับที่ทางการสหรัฐรับประกัน ส่งผลให้ตลาดคลายความวิตกต่อประเด็นดังกล่าวลงแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,970 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,960 ดอลลาร์ และ 1,950 ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,015 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,030 ดอลลาร์ และ 2,045 ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2566 อ้างอิงราคาของวันที่ 1 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 2 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2566 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 32,000 บาท ขายออก 32,100 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 31,426 บาท 68 สตางค์ ขายออก 32,600 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมของวันที่ 1 นะคะ ราคาเป็นลบไปที่ 100 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะเปิดตลาดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ